สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นนะครับ กับไก่แจ้สวยๆนะครับ ช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับ วันนี้เราเอาน้องขาวหางดำมาโชว์นะครับ เป็นไก่เพศเมีย แต่ในนี้นะครับมีตัวหนึ่งที่ไม่เข้าพวกแทนแทนแทน ตัวไหนนอตัวใดอะไรในบัตรที่เนี่ย สีเทาเลยครับ แต่หน้าตาแชลมแชมชอยมากเลยนะครับ น้องไก่อย่างนี้อนาคตดีนะครับ มีแววหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ หลาย ๆ ตัวผสมแล้ว หลาย ๆ ตัวยังไม่ผสมนะครับ สังเกตได้ง่ายตัวไหนผสมแล้วจะหน้าแดง ๆ นะครับ กลุ่มนี้เป็นสาวน้อยขึ้นใหม่หมดเลยนะครับ หน้าตาดีทรงดี ส่วนตัวผมชอบตัวนี้นะครับ น่ารักดี ตัวนี้ก็สวยครับ หางดีมากๆเลยนะครับ เช่นเคยนะ ใครมองหาไก่แจ้อยู่ทักมาคุยกันได้เลยนะครับ ทางไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 099 259 4592 099 259 4592 เบอร์นี้เป็นไลน์ด้วยนะครับ ทักไลน์มาคุยกันได้นะครับ ชอบไก่ตัวไหนหรือว่าตัวไหนมองหาตัวไหนเพลิดเพลินนะครับ ชอบตัวไหนทักมาคุยกันเลย 099 259 4592 099 259 4592 เบอร์โทรนี้เป็นไลน์ด้วยนะจ๊ะ ทักมาคุยกันได้เลยนะครับ หรือจะทักมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ ทอมแทมทอมแทมนะครับ มีน้องไก่สวยๆเพียบเลยนะครับ จะทักมาคุยทาง TikTok ก็ได้นะครับ เรามาคุยกันนะครับทางช่อง TikTok หรือจะติดต่อทางช่อง YouTube นะครับ ก็ได้นะครับ เรามาเจอกันได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามและชื่นชอบไก่แจ้ทอมแทมนะครับ พิกัดเดิมครับ บ้านผมก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละครับ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นครับ ใครมาไม่ถูกก็ search Google มาเลยครับ บ้านไก่แจ้ทอมแทมครับ มาหอดโลดครับ มาหอดมาถึงกสิมีไก่ต้อนรับนะครับ มีน้องไก่สวยๆนะครับงามๆให้เบิ้งนะครับ ช่วงนี้ก็มีขาวหางดำเลยละครับโอ้ยมีแต่ตัวงามๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เอาตัวนี้งามด้วยนี่ สวยนะเธอ นี่เธอนี้ก็สวยดีมาก เดินทรงดีมากเลยตัวนี้ประกวดได้นะครับ ตัวเนี้ย เออเดินมาลูก นี่ต้องออกมาจับเดินอย่างนี้นะครับถึงจะรู้ว่าตัวไหนสวยไม่สวยเนี่ย หางก็น่าจะบานโอเคอยู่ ต้องฟอร์มเดี่ยวซะแล้วตัวเนี้ย การฟอร์มเดี่ยวก็จะช่วยให้ไก่ออกฟอร์มได้ดีนะครับ มีน้องไก่ส่วนหนึ่งจะส่งให้เพื่อนๆนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ ใครสนใจก็ บอกได้เลยนะครับ กล่องเตรียมมาให้แล้วนะครับ ใครสนใจเพิ่มเติมสอบถามได้เลย น้องกล่องน้องไก่ น้องกล่องน้องไก่พร้อมแล้วครับ เหลือแต่ผู้ส่งและกับผู้รับครับ ใครสนใจทักมาคุยกันได้เลยนะครับ น้องไก่ก็จะจดส่งจัดส่งนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ กับบริษัทรับส่งไก่นะครับ ส่วนใหญ่ไปส่งเดชาครับ ส่งเดชาแล้วก็บริษัทล่า เอ้ยไม่ใช่ บริษัทล่าก็ส่งอยู่ แล้วก็สหมิตรครับประมาณนั้นนะครับ น้องไก่ก็ confirm ได้เลย ส่งวันไหนได้นะครับ วันยกเว้นวันจันทร์วันจันทร์รถหยุดครับ อันนั้นเสียงเป็ดนะไม่เกี่ยว ตัวนี้สวยอ่ะ ไหนไหนไหนดูดิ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  นี่จับไปจับมาเฮ้ยฉายแววแล้วไว้ตัวนี้ ตัวนี้เด็ดนะครับเพื่อนๆ ในนี้ตัวนี้เด็ดสุดละ จากสายตากรรมการทอมแทม โซทรงดีอกดูมหน้าสวย ทรงจะเหมือนจะหยดน้ำ <laughs> หยดน้ำนิดหน่อยหางบานดี นะครับ ติด หาง กกหางต้นหางอาจจะดูติดขาวนะครับแต่ไม่เป็นไรครับชุดหน้าขึ้นมาใหม่อาจจะดำปี้เลยนะครับ บางเพื่อนบางคนถามเรื่องหมวกเรื่องสร้อยนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะหมวกสร้อยคืออาจจะมีติดสร้อยๆแดงแดงไอ้ดำๆตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับขาวหางดำครับเพราะว่าถ้ามันดำถ้ามันติดเยอะยิ่งทำให้หางเราดำดีแต่จะนี่หางบานนะเพื่อนๆดูนะครับ โอเคแล้วตัวนี้ใช้ได้ โอเคนะครับค่ำแล้วนะเนี่ย จะไปให้อาหารไก่ต่อแล้วเดี๋ยวจะไม่เสร็จเดี๋ยวขี้โม้เพลินเพื่อนๆคนไหนสนใจไก่แจ้นะครับทักมาคุยกันได้เลยนะครับ ไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นขอบคุณและยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและชื่นชอบไก่แจ้ทอมแทมชอบหาวหางดำขอเสียงหน่อยครับขอบคุณและสวัสดีครับ ข้างในมีอีกเพียบข้างในมีอีกเพียบว่าอะไรกับไปว่าอะไรกับไปขอบคุณครับ